หลังจากที่ผมนะครับได้ดูตัวอย่าง Dune Awakening นะ ซึ่งเป็นเกมนะครับที่ อยู่ในจักรวาล Dune นะครับ ว่ากันว่าเกมนี้นะ จะเป็นเกม Open World RPG นะครับ ก็ไม่ทราบว่ากำหนดการนี่มันจะ จัดจำหน่ายเมื่อไหร่นะครับ โดยมันจะลงให้กับคอนโซล Next Gen นะก็คือ PS5 PC แล้วก็Xbox Series X นะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะจัดจำหน่ายเมื่อไหร่ แต่ผมว่าน่าจะ อีก 2 ปีเป็นอย่างต่ำนะครับ เกมนี้หลังจากที่ผมได้ดูตัวอย่างแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่า ช่วงเวลาในหนังนี่มันยังเป็นที่คลุมเครือ แต่ผมก็พอจะเดาได้นะครับ ว่ามันเป็นช่วงไหน ผมเดาไว้ว่าน่าจะเป็นอยู่ 2 ช่วง ก็คือว่าช่วงแรกน่าจะเป็นช่วงที่ก่อนที่ พวกฮาคอนแนนนะครับจะ ออกไปจากดาวอาราคิส และไอ้พวกอาเทดิสจะมาแทนน่ะ ผมว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นเป็นอย่างแรก หรือช่วงที่2นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ทาง ดาว เอ้ยไม่ใช่ ทางพวกอาเทดิสนั้นโดนกำจัดไปแล้ว เพราะว่าหลังจากที่อาเทดิสนะครับโดนพวกฮาคอนแนนกับ ทหารซาดูคาถล่มไปนี่ พอนะครับจะต้องใช้เวลาอีก 2-3 ปีนะครับ กว่าที่จะทวงบัลลังก์กว่าที่จะทวงดาวของเขากลับคืนมาได้นะผมว่านั่นอาจจะเป็นช่วงเวลานี้นะครับที่เอามาทำเป็นเกม ซึ่งในตัวอย่างนะครับ เราก็เห็นชายคนหนึ่งครับที่ได้ดูหนอนกินเครื่อง ผลิต spice นะครับ เครื่องจักรผลิต spice แล้วก็ยังเห็นยาน Thopter ซึ่งยาน Thopter นี่นะ ยาน Thopter รูปทรงแบบนี้นะครับ มันก็มีแค่ Dune เวอร์ชันล่าสุดเท่านั้นที่ ทำยาน Thopter ให้มันรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ทาง ผมก็สงสัยว่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ หนังมันเพิ่งฉายปีที่แล้ว แล้วปีนี้มันปล่อยตัวอย่าง เกมมาให้ดูเลยเหรอ เร็วไปหรือเปล่า ผมว่าเกมน่าจะอยู่ในช่วงพัฒนาครับ ช่วงนี้ปล่อยตัวอย่างมาก่อน น่าจะอีกประมาณ 2 ปีเป็นอย่างต่ำครับ 2-3 ปีอ่ะเป็นอย่างต่ำนะ ก็น่าจะรอกันอีกนานเลยครับสำหรับเกมนี้นะ แต่ผมก็สงสัยว่าคนที่กำลังยืนดูหนอนนี่มันใช่พออาเทดิสหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ เพราะว่า ตามไทม์ไลน์นะครับ พอนี่มีอายุ 15 ปีหลังจากที่โดนพวกฮาคอนแนนถล่มนะครับ แล้วเขากว่าจะกอบกู้บัลลังก์ได้ต้องอายุ 17-18 นะครับ แต่ว่าชายคนนี้นะครับเป็นชาวฟรีเมนที่มีหนวดเคราและมีชุด stillsuit แล้ว ผมว่า น่าจะไม่ใช่พออาเทดิสนะครับ น่าจะเป็นชาวฟรีเมนสักคนหนึ่ง นะ แล้วก็ ไอ วิดีโอ แล้วก็ในท้ายของตัวอย่างนะครับเราก็จะเห็นเงาของชายคนหนึ่งนะที่อาจจะเป็นพออาร์เทดิสก็เป็นได้นะครับแต่ว่า ผมก็คิดว่าตัวเอกของภาคนี้น่าจะไม่ใช่พอนะครับพอน่าจะไปทำบทบาทผู้นำลัทธิศาสนามากกว่านะในตอนนี้ก็ให้ชาวฟรีเมนคนอื่นดำเนินเรื่องไปครับอันที่จริงเรื่องชาวฟรีเมนในระหว่างที่พอดำเนินเป็นเจ้าของศาสนานี่เป็นผู้ก่อตั้งลัทธินี่มันก็น่าสนใจนะไม่รู้ว่าชาวฟรีเมนมันจะไปถล่ม พวกสไป ให้กับถล่มพวกฮาคอนเนนยังไงบ้างเพราะว่า ชาวฟรีเมนมันก็แบ่งออกเป็นซีดไงเป็นสถานที่แต่ละสถานที่นะครับก็ผมก็ไม่รู้ว่าสถานที่แต่ละสถานที่นี่นอกจากสถานที่หลักของพระเอกมันทำอะไรกันบ้างมันน่าจะหยิบยกเรื่องนี้มาทำเป็น เกมนะครับผมเดาว่าจะเป็นอย่างนั้นนะอ่ะก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ